อ๋อ ขยับได้ดิวะ โอ้ย ก็งงว่าจะขยับไง แป๊บ ขอปรับเสียงก่อนนะ ขอปรับเสียงก่อนนะครับ โอเค ปรับเสียง ก็จะมาแนะนำตัวก่อนนะ ผมชื่อฟุตนะครับ ก็ อยู่ป หก เนาะ อยู่ป หก เลขที่หนึ่ง ก็ชอบกินอะไรนะ ก็ชอบกินเนมมาม่า กับ เค เอฟ ซี เนาะ ก็ผมเป็นคนชอบกินอะไรของหรูๆหราๆออกก็ มา ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมน่ารักกันทุกคนกันด้วยนะ ก็มา ขอบคุณ ตอนนี้การดูหนึ่งอยู่ การดูหนึ่ง การดูหนึ่ง ยัง ยังไม่เข้ามาดูกันนะ ก็แนะนำก่อน มา ก็ เราจะมาเล่นเกม fnf กันเนาะ วันนี้แอปเสียงแบ๊บแบ๊บแอปแบ๊วนิดนึงเนาะ ก็ ใช้เสียงจริงเลย ก็ เราจะมาเล่น ไอ้เกมนี้กัน มา มาสตรีมกันนะ มา อาจจะมีโฆษณามารบกวนต่อต้องขออภัยนิดนึงเนาะ พอดีไม่อยากเปิดกล้องเนาะ ไม่อยากเปิดกล้องนิดนึง โอเค เปลี่ยนปีโอเค โอเค story mode เนาะ โอเค เราจะเอา week ที่หนึ่ง normal ก็ smoke มีเอาเทสอะไรไม่รู้เนาะ มา เริ่มเลย โอเค วันนี้ stream ตอนเอ่อสองทุ่มห้าสิบแปด เมื่อกี้ stream อะไรนะเกม Roblox ไปแล้ว อือหือ ไม่ได้เลย ก็เลยลบ เนาะ ต้องขออภัย มา มันมีให้เลือกตัวละครด้วยวะ เฮ้ย เขาทำดีนะ มีให้เลือกตัวละครด้วย การดูหนึ่ง การดูหนึ่ง การดูหนึ่งละ การดูหนึ่ง โอเค โอเค ขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะครับ มา อู้ มีให้เลือกด้วย มา เริ่มกันเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมรอ เดี๋ยวท่านผู้ชมอดใจรอไม่ไหวเนาะ อู้กดหนึ่งเฮ้ย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ โอเค มาละ เฮ้ย อย่าเพิ่งมาโฆษณาตอนนี้นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเสียใจ เฮ้ย มันวะ เออ ได้ได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพลาดไปหนึ่งตัว เออ เออได้ได้ ใช้ได้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พลาดเป็นสี่ห้าตัวเลยอะ โอ้ย เมื่อกี้คันหัว ก็ขอเกาหน่อย เฮ้ยเพลงจะจบเร็วมากเลย มีการดูหนึ่งเนาะ อันนี้ stream ครั้งแรกนะเนี่ย stream ครั้งแรก ก็ถ้าถึงหนึ่งพัน sub แล้วผมจะมา stream ไลฟ์สดเนาะ ไม่ก็ stream เกม ไม่ก็ โอ๊ยโอ๊ยพลาดอีกแล้ว ขอบคุณที่มารับชมนะครับ โอเค โอเค เฮ้ยแล้วทำไมไอ้นี่มันของผมมันเป็นแบบนี้วะ ก็หน้าปกช่องผมเป็นไอ้รูปผู้ชายอนิเมะไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่มันตามหลอกหลอนผมไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโฆษณาเหรอ อ้าว โฆษณา โอ้ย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 โฆษณาแล้วมันกระตุกอะ โอเค โฆษณา โฆษณา ต้องขออภัย วัด โอ้ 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 my god โอ้ my god โอ้ โอ้ my god ต้องขออภัยด้วย โอ้ my god เฮ้ยทำไมแหลกวะ โอ้ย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  แป๊บ ขอหายแหลกแป๊บ โอเค มา โอเค โอเคแล้วก็เอาเป็นอะไรนะ โอ้ย ฟรีเพย์เนาะโอ้ยเอ้ยเอ้ย กระตุกค้างอะไรเนี่ยเอ้ยค้างอะไรอีกเนี่ย โอ้ย เฮ้ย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  เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ค้างจนได้โห โอ้ อันนี้โทรศัพท์เก่าเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคได้ละโอ้ยหายสักทีโอ้ยเอาเอาเอาอีกแล้ว เองเอาอีกแล้ว โอ้โห โอเค โอ้ยโอ้โห โฆษณาทำไมมันจะมาตรงนี้ทำไมวะโอ้ว่าละ ถ้าผมปิดเน็ตมันก็ไม่ได้ไง เดี๋ยว stream ผมก็หายอ่ะ ว่า stream ผมจะหายอะผมปิดเน็ตอ่ะ โอ้ย เอ้ยแล้วทำไมคนดูหนึ่ง เหมือนเหมือนเดิมวะโอ้ย ใช้ในใครเนี่ยโอ้ย ยังไม่ทันได้เล่นให้คนดู เล่นไปให้คนดูเล่นเพลงเดียวเอง แม่งโฆษณา เออแบบนี้ดิ โล่งไปหน่อย เออได้ละเอาเอาเอา ค่อยๆครับมากด A ต่อไปเพลงที่สองนะ คนดูดูหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม มาแล้ว โอเคเพลงที่สองผมเอาเป็นฟรีเพลง โอเคได้ได้ ง่ายว่ะง่ายอยู่ง่ายอยู่ โอเค เพลงดังเลยนะ เป็นเพลงดังของปี ยี่สิบสามสองพันยี่สิบสามมั้งแล้วก็สองพันยี่สิบสองนี่แหละยี่สิบเอ็ดนี่แหละ เกมนี้ทำดี สนุกสนุก เขาชื่อ เขาชื่ออะไรนะ กาเซโร่เนาะ เขาเรียกกันเป็นกาเซโร่สูบบุหรี่ เดี๋ยวปอดพังนะ ไม่กลัวหรอ เอาไอแล้วนะ ไอตั้งแต่นั่นนะ โอเค ตอนนี้สามทุ่มห้า โอเค ผมจะเล่นจบเพลงนี้แหละ สตรีม ว่าจะทำคลิปเล่นเกมนี้แหละแหละ แต่พอดีจะสตรีมไง เนาะ โอเค จบเป็นอีกหนึ่งเพลง ก็ขอไม่เปิดกล้องแล้วกันนะ เพราะว่าผมหลอกเกินไป เฮ้ย ไม่ใช่ละ ผมชม ผมชมตัวเอง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งอ่ะ อย่าพึ่งโฆษณาตอนนี้ แอมขอร้องอ่ะ ฉันขอร้องอ่ะ so please แล้วคือผมต้องเล่นจบอีกเพลงแล้ว แล้วผมต้องออกแล้วเข้าใหม่ ประเด็น นั่นแหละประเด็นเนาะ ประเด็น ประเด็นจะจะประเด็น อ้าว ประเด็นอะไรประเด็น แล้วผมก็ต้อง จำเป็นเข้าฟรีเพย์มาอีก แล้วก็แหลกมากเนี่ย เนาะ โอเค โอเค ต่อไปเพลงที่สาม นั่น ตัวละ เข้าเกมดีไร โฆษณาทุกทีเปิดเน็ตไม่ได้เลยนะเนี่ย แต่มันต้องจำเป็นเพราะว่าไลฟ์สดอยู่ <laughs> โอเค มา โอ้ ตอนนี้กลายร่างเป็นเอ่อวิญญาณผีหลอกวิญญาณหลอนแล้ว มันจะมาหลอกบอยเฟน มาหลอกไอ้บอยเฟนให้สูบบุหรี่ แต่ไอ้บอยเฟนไม่สูบหรอก เพราะไอ้ไอ้บอยเฟนไหวพริบทัน พ่อแม่มันสอน พ่อแม่มันสอนไว้ ว่าโตมาอย่าสูบบุหรี่นะลูก เหมือนผมไง พ่อแม่สั่งสอนแต่ผมเผลอสูบ นั่นก็คือสูบพอร์ตนั่นแหละ ก็อย่ารังเกียจผมเลยนะ โอ้ย พลาดเป็นหนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมอง มองไม่ทัน อยู่ อยู่ การดูหนึ่งเหมือนเดิม นี่นี่คืออะไรวะ อ้าว อ้าว จัดการข้อที่ระงับไว้เพื่อตรวจสอบ ตรวจสอบแชทจะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัย เอา เอาแล้ว แล้ว แล้วคือผมเด้งออกไง อ้าว แล้วเด้งออกไง โอ้โห อ้าว มันให้เปิดเหรอ ให้ปิดหรือให้เปิด มันปิดอยู่แล้วนะ เล่นเพลงยังไม่ทันจบเลย ไม่น่ากดตัวนี้เลย ไม่น่ากดเลย เล่นยังไม่ทันจบเลย โอ้ยโอ้ย เอ้ย ต้องเล่นใหม่อีก โอ้โห โอเค มาเพลงที่สาม เอาเอา โอ้ย อีกแล้วนะมึงอะ มาโฆษณาแล้วตอนนี้ มันเกม มัน มันเป็นเกมที่มาจาก Google Play มีก็มีต้องก็ต้องมีโฆษณาด้วย เนาะ มันก็ต้องมีโฆษณาด้วยเนาะ อ้าว คนดูหายไปแล้ว ช่างมันเถอะ เดี๋ยว เดี๋ยวไลฟ์เสร็จมันก็มีคนดูเพิ่มขึ้นเนาะ ไม่เป็นไร สตรีมเขาก็นานปะ นานปะ นานมั้ง ไม่ถึงชั่วโมงอะ แต่ผมนี่น่าจะเป็นชั่วโมงแหละ เพราะว่าโฆษณา เล่นเพลงนู้นจบก็จบสตรีมแล้ว โอ้ยโอ้ย มัว มัวมอมอย มัวมอมอย เดี๋ยวเล่นเพลงนี้จบก็ผมก็จะจบสตรีมละ เพราะว่ามันนานเกินไป กลัว มันดึกแล้วไง สามทุ่มแล้วเนี่ย สามทุ่มแล้วเนี่ย สงสัยคนที่ดูคลิปผมหายเนี่ยก็จะไปนอน ไม่ก็ไปอาบน้ำ แล้วก็ปิดคลิป โอ้ยโอ้ยพลาดอีก โอ้ย โอ้ย โอเค เพลงนี้จบก็ไปละเนาะ ก็จบการสตรีม โอ้ยพลาด เอาแล้ว โอ้โห โอ้ยพลาดอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวก็จบสตรีมละ จะจบละ จบเร็วๆเถิด โอเค จบไปที่เรียบร้อยละ ออกแม่งเลย ก็ขอจบการสตรีมเท่านี้ ก็คนดูผมหายไปแล้ว มา ก็ขอจบการสตรีมเท่านี้ บ๊ายบาย